สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ นักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ นักเรียน สัปดาห์นี้มีงานนะครับ นักเรียน การวอร์มร่างกายนะครับ ต่ออีก 2 ท่านะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ 2 ใช่ไหมครับ นักเรียนอาจารย์เอกนะครับ สั่งงานนะครับ การวอร์มร่างกาย 2 ท่า 5 คะแนนนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่ 4 นี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เช่นกันนะครับ นักเรียนการวอร์มร่างกายอีก 2 ท่านะครับ รวมเป็น 10 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนจะทำถ่ายรูปภาพนะครับ หรือจะเป็นอัดคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ เลือกเอานะครับหนึ่งอย่างแล้วก็ส่งมาให้อาจารย์เอกนะครับ จะส่งมาเป็นในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอกก็ได้นะครับ หรือจะอยู่ใน Google Classroom ก็ได้นะครับ แนบไฟล์มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ การวอร์มร่างกายนั้นมีท่าอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เอกจะสาธิตการวอร์มร่างกายให้นักเรียนดูนะครับ นับด้วยนะครับ1 ถึง 10นับด้วยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เวลาเปลี่ยนท่าตบมือด้วยนะครับเริ่มข้างขวาก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 อ่ะต่อไปบริหารเอวนะครับนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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 โอเคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ การวอร์มร่างกายก็จะมีอีกนะครับ มากกว่านี้อีกนะครับ นักเรียนก็เอาวิธีการวอร์มร่างกายของอาจารย์เอกนะครับ ไปนำวอร์มร่างกายนะครับ แล้วก็ส่งคลิปมาให้อาจารย์เอก หรือเป็นภาพถ่าย2รูปนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวอาจารย์เอก หรืออยู่ใน Google Classroom นะครับ นักเรียนในสัปดาห์นี้อาจารย์เอกหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะส่งงานอาจารย์ครบทุกคนนะครับ สวัสดีครับ